ไม่ไม่เดี๋ยวนะครับ เราจะทำให้
ถ่ายไว้ไงพี่ อุ้ม
นะ
ผมก็งงไงผมก็ผม
งงอะไร
ผมก็ต้องถ่ายไว้เพราะด่านนี้มันด่านอะไรกันแน่ ผมก็ไม่รู้เห็นเป็นข่าวรอบนึงแล้วพวกเกรียงไกรเขาก็มา
แล้วแล้วรู้ป่าวว่ามันโดนจับไปแล้วเนี่ยอ่ะมันไปถ่ายที่ด่านเนี่ย
ใช่ผมก็รู้แต่อันเนี้ยด่านนะผมก็อยากจะรู้ด่านนะเขาให้ตั้งเป็นประเภทเดียวไงพี่
อ่ะ อะไรประเภทเดียว
กวดขันกวด
ฮะ
กวดขันก็เป็นกวดขัน
กดขันอะไร
วินัยไงพี่ตรวจค้นก็ตรวจค้นผมแค่สงสัย
กดกดขันอะไรวินัยอะไรเราเราเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไงพี่แก้ว
เดี๋ยวพี่เราต้องต้องทำประวัติเราด้วยนะรู้ป่ะถ้าเราตัดเราถ่ายถ่ายถ่ายได้ ถ้าจะถ่ายถ่ายได้ เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตทำประวัติเราด้วยนะ
ได้เลยพี่
อืม
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมอะ